สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชยาภาบุญธรรม ตัวแทนบริษัทรักผิวจำกัด จะมานำเสนอแผนการตลาดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าตัวใหม่ล่าสุด Good Skin หน้าขาวกระจ่างใส มั่นใจไร้กังวลเรื่องผิวเสีย ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ Good Skin สิคะ สำหรับความสำคัญของปัญหานะคะ บริษัทรักผิวจำกัดของเราได้เห็นถึงตลาดครีมบำรุงผิวหน้าที่มีมูลค่าทางการตลาดเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปี 2548 มีมูลค่าทางการตลาดประมาณ 3,639 ล้านบาท มีอัตราการขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปี และมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกถึง 15% ในปีพุทธศักราช 2550 จนถึงปี 2551 ค่ะสำหรับส่วนแบ่งการตลาดของครีมบำรุงผิวหน้านะคะ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มผลิตภัณฑ์ด้วยกันก็คือ Whitening Anti-Aging Moisturizer และคุณสมบัติต้านริ้วรอยอื่นๆนะคะ โดยพบว่าสินค้ากลุ่ม Whitening นะคะ มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 57% Anti-Aging 19% Moisturizer 14% และคุณสมบัติต้านริ้วรอยอื่นๆอีก 10% ค่ะ โดยส่วนแบ่งทางการตลาดของครีมบำรุงผิวหน้าในกลุ่ม Whitening นะคะ พรมีส่วนแบ่งตลาดสูงถึง 35% รองลงมาคือโอเล 23% และนีเวีย 9% สำหรับกลุ่ม Anti Aging นะคะ โอเลจะเป็นผู้นำทางการตลาด มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 37% รองลงมาคือนีเวีย 21% และพร 19% ค่ะ สำหรับเป้าหมายทางการตลาดนะคะ บริษัทรักผิวจำกัด มีการประมาณการยอดขาย โดยยอดขายเฉพาะในจังหวัดนนทบุรี 15,000 กระปุก คิดเป็นมูลค่า 4,378,500 บาท โดยมีต้นทุนจากการขายทั้งหมด 675,000 บาท มีค่าใช้จ่ายในการบริหารและการขาย 1,380,000 บาท โดยมีผลกำไรต่อปีคิดเป็นมูลค่า 1,858,800 บาท สำหรับวัตถุประสงค์ทางการตลาดด้านผลิตภัณฑ์ Good Skin มีคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ว่า ผิวหน้าขาวกระจ่างใส มั่นใจไร้กังวลเรื่องผิวเสีย มีส่วนผสมสำคัญที่ทำงานด้วยกันอย่างลงตัวถึง 4 ประการด้วยกันนะคะ ก็คืออัลฟาอาบูตินที่ช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานิน กลูตาไทโอนชะลอความหมองคล้ำของผิว วิตามินซีผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน และวิตามิน B3 ลดการสะสมของเม็ดสีผิว ถ้าผู้บริโภคใช้อย่างต่อเนื่องจะทำให้เห็นผลภายใน 2 สัปดาห์ และจะเห็นผลอย่างชัดเจนขึ้นภายใน 4 สัปดาห์สำหรับราคาที่ขายนั้นนะคะ ร้านค้าปลีกจะขายกระปุกละ390 บาท ร้านค้าส่งจะขายกระปุกละ290 บาทค่ะโดยมีช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือร้านค้าในส่วนพื้นที่เช่าในห้างสรรพสินค้าทั่วไปในเขตจังหวัดนนทบุรีวัตถุประสงค์ทางด้านการส่งเสริมการขาย คิดเป็น 10% ของยอดขายโดยการมอบส่วนลดและแจกสินค้าให้ทดลองใช้ฟรีสำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของผลิตภัณฑ์กูสกินนะคะได้แก่ผู้หญิงทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18-35 ปีทุกอาชีพที่มีปัญหากังวลเรื่องผิวหมองคล้ำริ้วรอยจุดด่างดำใช้ผลิตภัณฑ์ whitening โดยตลาดกลุ่มเป้าหมายที่เราเจาะตลาดในกลุ่มแรกนะคะก็คือเฉพาะในเขตจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นค่ะสำหรับตำแหน่งของผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์กูสกินนะคะมีการเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมด5ชนิดด้วยกันนะคะก็คือ Pond's Flawless White Garnier Sakura White Neutrogena Fine Fairness L'Oreal White Perfect และ Olay Total Effect ค่ะจากการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งนะคะโดยที่ทุกผลิตภัณฑ์มีขนาด50 กรัมนะคะในด้านราคานะคะผลิตภัณฑ์กูสกินอยู่ในระดับกลางๆนะคะซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคนะคะสามารถเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ของกูสกินได้และใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์กูสกินได้ในเวลาไม่นานค่ะ จากสารสำคัญเพื่อผิวกระจ่างใสทั้ง4ชนิดของผลิตภัณฑ์กูสกินที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวซึ่งได้แก่ อัลฟาอาร์บูตินกลูตาไทโอนวิตามินซีและวิตามิน B3 ทำให้เห็นผลในการลดเลือนริ้วรอยอย่างชัดเจนภายใน4สัปดาห์สำหรับราคาของผลิตภัณฑ์กูสกินนะคะราคาไม่แพงเลยนะคะขายปลีกเพียงกระปุกละ390 บาทและขายส่งสำหรับตัวแทนขายเพียงกระปุกละ290 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่าย ผู้บริโภคสามารถซื้อได้ทั่วไปในร้านค้าส่วนพื้นที่เช่าในห้างสรรพสินค้าเขตจังหวัดนนทบุรีได้แก่ เดอะสแควร์ เทสโก้โลตัส บิ๊กซี เซ็นทรัล เดอะมอลล์ เมเจอร์ และเอสพนาดในด้านส่งเสริมการขายนะคะเราจะมีโปรโมชั่น 3 ช่วงด้วยกันก็คือช่วงแรก เดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาเราจะมีโปรโมชั่นซื้อ 2 ชิ้นในราคา 690 บาทสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะเรามีแคมเปญ Special Mother Day ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลวันแม่ ให้ผู้บริโภคได้ซื้อของเพื่อเป็นของขวัญให้กับแม่โดยการลดราคา 10% ในราคาเพียง 350 บาทเท่านั้นช่วงเดือนธันวาคมเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรามีแคมเปญลด 15% เหลือเพียง 330 บาทเท่านั้นเพื่อให้ผู้บริโภคได้นำมาเป็นของขวัญแก่คนที่เรารักบริษัทรักผิวจำกัดมีเว็บไซต์ของบริษัท www.rakphiu.com ที่ให้ความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์และการดูแลผิวหน้า แก่ผู้บริโภคทั่วไป นอกจากนั้นแล้วเรายังมี Facebook Fanpage Good Skin ที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ และการดูแลผิวหน้าด้วยเช่นกัน โดยใน 2 ช่องทางนี้ทางด้านเว็บไซต์และ Facebook Fanpage เราใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรง ในการสั่งซื้อสินค้า ซึ่งเราจะส่งให้ทางไปรษณีย์ภายใน 3 วันทำการสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการตลาดด้านอื่นๆ เราจะมีบูธแสดงสินค้าที่มีสินค้าทดลองใช้ฟรีให้กับผู้บริโภคตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม และมีสินค้าราคาพิเศษขายเพียง 310 บาทเท่านั้น จากการนำเสนอของบริษัทรักผิวจำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้า Good Skin ผิวหน้าขาวกระจ่างใส มั่นใจไร้กังวลเรื่องผิวเสีย คงจะไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้บริโภคทุกท่านนะคะ